สบายดีพี่น้องเมิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบกับสาวนางพาแซ่บคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวนางก็สิไปถ่ายบ่าวอุ้มกับแม่เพิ่นพากันนั่งสอมหวายแล้วเด็ดผักหวานเด้อพี่น้อง บัดนี้เฮาก็ไปชมกันเลยเนาะ บ่าวอุ้มเฮ็ดหยังบ่าวอุ้ม
ผักคะ ผักหวาน ปอกหวาย
ใส่หวายอ่ะ
นี่กาบมันอันนี้ ได้เท่านี้
ซื้อหวาย 5,000 พี่น้องเอ้ย ได้แต่กาบ
แกงกาบมันมื้อแลง
กาบได้หลายๆ พี่น้อง บัดหัวผักหวาย ผักว่า ผักหวาย <laughs> หัวหวาย ผักว่าน้อยเดียวหนึ่ง กาบหลายกว่าหมู่ อันนี้ก็ผักหวาน 5,000 พี่น้อง บ่าวอุ้มกับย่าเพิ่นก็สอม แกงใส่ปลาข่อเนาะมื้อแลง นางวันใหม่เพิ่นก็อุ้มน้องอยู่ ใส่เสื้อสีส้มคือกัน ว้ายว้าย ลอย ลอยเอ้ย
แม่เบิ่งไข่ สบายดีจ้าพี่น้อง
น้องใหม่เพิ่นอยากได้น้อง <laughs> วันนี้เฮาก็สอมเป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้อง
เห็ดนางผากะปนกัน
แกงใส่เห็ดนางผานำบ่แม่ นี่พี่น้อง มาหวายโคก หลังจากที่เฮาสอมผักหวานแล้ว สาวนางสิขึ้นมากุ้มแผ่น มะม่วงแผ่นเด้อพี่น้อง อันนี้ก็เขียดแห้ง สาวนางเฮ็ดมื้อเช้านี่ คั่วตากแดดเช้านี่พี่น้อง นี่เฮากุ้มมะม่วงแผ่นกันเลยเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง เขียดแห้งนี่พี่น้อง มีแต่แม่ไข่เด้อพี่น้องเอ้ย ไข่นี่นะนี่ สาวนางก็สิไปปิ้งตำแจ่ว ตำแจ่วเขียด นี่พี่น้องนี่ ไข่ เบื้องนั้นสาวนางก็เก็บแล้วเด้อพี่น้อง สาวนางก็มาเก็บด้านเบื้องนี้อีก ทั้งหลุมก็มีเด้อพี่น้อง พู้น ตากอยู่เพียกทั้งหลุมเด้อพี่น้อง เพียกทั้งหลุมมา แผ่นน้อยๆ น้อยๆ พี่น้องเอ้ย นะคะ เก็บกู้กันเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดไม้เกาะเด้อพี่น้องเอ้ย ป้ามากู้ให้หน่อยป้า มื้อเฮาก็จิกออก จิกออกตาก
แห้งแล้วบ่
เออ ผึ่งใส่เพียกเอามื้ออื่น มันมังเลยเด้ตัวนี้ นี่ แผ่นบางๆ หวานๆ เด้อพี่น้อง ตัวนี้มันสุกคักเลย เอ็มคักเลย สาวนางกินก่อน
เอาสิก็ได้บ่
เอามันมาก็ได้
เฮ็ด โอ้ มันบ่อยากแห้งบ่ได้เลย
มื้ออื่นเฮาก็บ่ มื้ออื่นเฮาก็เก็บออกไปตากอยู่เพียคือทางลุ่มมาเด้ ตัวทางลุ่มแล้วก็กู้ขึ้นมา
เก็บไปได้เนาะ
เออ อันเก็บซ้อนนั่นน่ะก็ได้ ซ้อนๆ แล้วก็เลยเฮ้ยนี่ จานนี่ก็ล้างๆ แล้วก็อีแม่ลาวสิเฮ็ดใส่ใหม่อีกเด้
มันสิปิว มันสิปิว เต็งกันสิแหละ มันสิปิว
บ่ปิวหยัง โฟมเฮาก็เก็บไว้ต่างหาก มันแข็งเลยเด้ สมัดแห้งแล้ว กุ้งแล้วล่ะพี่น้อง มีอยู่ 10 ปลายแผ่นอยู่นี่ 17 18 แผ่น สาวนางนับเมื่อกี้นะ หลังจากสาวนางกุ้งม่วงแผ่นแล้ว สาวนางก็สิเอาเขียดลงไปปิ้งตำแจ่วเด้อพี่น้อง ตำแจ่วแห้ง สาวนางเข้ามาหาเก็บหมากเผ็ดในสวนก็เด้อพี่น้อง เก้ย ผลิก ขอแข็งผลิก หมากบวบก็หมดแล้ว
อะไรวะครับ
อะไรล่ะครับ น้องมิวอะ สวนหมากเผ็ดพี่น้อง เผ็ดก็บ่มีตัวสุกซ้ำ ยังเขียวๆ อยู่ สาวนางเก็บหมากเผ็ดแล้ว สาวนางก็สิเลาะเก็บหมากบวบไปลวกเด้อพี่น้อง กินกับแจ่วกบ หมากบวบ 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 เด้อพี่น้อง ย้อนแสง ตัวนั้นใหญ่ๆ เอาไว้ให้อีพ่อเฮ็ดอะนะ เออ อยู่ทางนอก พุ้นสาวนางไปปีนเอาก่อน โอ้ อยู่เทิงพุ้นพี่น้อง อันนี้ สองหมากโห นะ หมากเผ็ด แล้วก็หมากบวบ เอาไปลวกกินกับแจ่วเขียดแห้งพี่น้อง ในสาวนางก็สิไปปิ้งเขียดแห้งกันเลยพี่น้อง สาวนางก็หนีบใส่ไม้ปิ้งแล้วเด้อพี่น้อง ปิ้งสุกแล้วเฮาก็สิมาตำแจ่ว สาวนางสิเอาหัวผักบั่วแดงมาหมกก่อนเด้อพี่น้อง กับหัวผักเทียมหมกใส่จั่งหอม มื้อนี้สาวนางก็ปิ้งเขียดสุกแล้วเด้อพี่น้อง ส่วนประกอบเฮาก็มีหมากเผ็ด ผักเทียม แล้วก็หัวบั่วแดงเด้อพี่น้อง มื้อนี้สาวนางก็สิเอาหมากเผ็ดกับผักเทียม หัวบั่วแดงลงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตำหมากเผ็ดก่อนเด้อพี่น้อง หลังจากเฮาตำหมากเผ็ดแล้ว แล้วเฮาก็เอาเขียดลงไปเลยพี่น้อง ตำบ่หมดดอก เอาไว้ให้น้องมิว น้องใหม่เพิ่นกิน เพิ่นมักกินพี่น้อง นี่ค่ะ ก็ตำกันเลยนะพี่น้อง สาวนางใส่ผงนัวไปเลยพี่น้อง สาวนางใส่ผงนัวลงไปเด้อพี่น้อง มันก็ตามด้วยเกลือ มาก็ตามกันเลยพี่น้อง สาวนางเอาปลาแดกลงเลยพี่น้อง หน่อยหนึ่ง เพราะว่าเราใส่เกลือเลย สาวนางก็ตำแล้วเด้อพี่น้อง แจ่วเขียดแห้ง สาวนางบ่ได้ใส่ผัก ตำแห้งแล้วเราบ่ใส่ผักเลยพี่น้อง แซ่บๆเด้อพี่น้อง บ่อุ้มแกงปลากันเลย ใส่ผักหวานเด้อพี่น้อง บ่อุ้มใส่หยังแหน่เลยนี่คะ
ใส่ปลาแดก เกลือ แป้งนัว แล้วก็หัวหวาย
หัวหวายเลยเนาะ
ถ้าหม้อฟดแล้วก็เอานี่ลง
เอาปลาลงบ่ ข้าวเบือเจ้ายังบ่ทันตำใส่บ่
ใส่แล้วเบิดแล้ว
ใส่แล้วหมดแล้วบ่
ถ้าแต่หม้อฟดเอาปลาลงนะ ผักหวานลงนะ
อ๋อ โอเคเลยเนาะ บัดนี้เนาะ แล้วเด้อพี่น้อง แกงผักหวานใส่ปลาข่อ บ่าวอุ้มเพิ่นแกงปลาข่อ แล้วก็ผักหวานหัวหวายพี่น้อง ขมขม บ่าวอุ้มเพิ่นว่า แซ่บๆ ได้ วันนี้สาวนางก็สิลวกหมากบวบต่อกันเลยเนาะพี่น้อง หม้อลวกหมากบวบเฮาก็ใส่เกลือแป้งนัวเด้อพี่น้อง ถ้าหม้อฟดเฮาก็สิเอาหมากบวบกันลงกันเลยเนาะ หม้อเฮาก็ฟดแล้ว สาวนางก็เอาหมากบวบลงเลยเด้อพี่น้อง หมากบวบก็ลวกสุกเป็นที่เรียบร้อยเด้อจ้าพี่น้อง สาวนางก็บ่ายข้าวแล้ว สาวนางก็สิตักอันนะ แจ่วเขียดนี่เด้อพี่น้อง แจ่วเขียดแห้งนี่ บ่ายแจ่วเขียดแห้งใส่ สาวนางก็สิเป็นปั้นน้อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง แล้วแล้ว ข้างในหยัดโบก นี่แม่ก็นั่งในซาเล้งเลย <laughs> อ้าย ไก่อันนี้ ตัดกินข้าวในมือ หาพี่น้อง กินข้าวนำกัน เนียนเขียดแห้ง แซ่บๆ กินโซ่พี่น้อง แซ่บๆ พี่น้อง ข้างในค่ะ บ่ายใส่ข้าวฮ้อนยามแลงกับยามเช้าพี่น้องเอ้ย แจ่วเขียดแห้งนี่ค่ะ มา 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 ไปกินข้าวกับแจ่วเขียดแห้งลูก เผ็ดนะ อันนี้ สบายดีพี่น้องเลยลูก
สบายดีจ้าพี่น้อง
จะมาแต่ไสลูก
มาแต่เมืองเขาเตะบ้านเด้อจ้าพี่น้อง
ไปบัดนี้ กินบ่ได้ลูก มันเผ็ด คลิปนี้สาวนางก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า พี่น้องอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสาวนางพาแซ่บเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตามช่องสาวนางพาแซ่บจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย